หากคุณกำลังหาซื้อเกมแท้ราคาถูกต้องเว็บนี้เลย NFT มีทั้งเกม Steam Origin Uplay รวมทั้ง Steam Wallet ด้วย และท่านยังสามารถเติมเงินโดยใช้บัตร True Money การโอนเงิน TMT True Wallet ได้ด้วย อย่าลืมเข้ามาซื้อกันนะครับ เกมถูกๆเยอะแยะเลยนะครับ เอาเลยครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม FIFA Online 3 นะครับ part ที่เท่าไหร่วะจำไม่ได้นะ
เอาไอ้
3 หรือเปล่า ไม่รู้นะครับ ก็มันมีของล่อตาล่อใจนะครับ มาให้เราเปิด นี่ ไอ้นี่เลย นี่ ต้องอะไรโปรโมชั่นแลก cash หรือเปล่า เชลแลก cash นะก็มีโอกาสสุ่มได้นักเตะบวก3ถึงบวก6จากเบส50 14 TOT นะมาเป็นค่ายเน็ตมาเลย 14T นั่นเอง
เราจะกลับตรงนี้กำลังดีๆ หรือกาก็ไม่รู้
เราจะได้ของดีหรือของกากก็ไม่รู้ ID ตอน1 1 ID ได้2ครั้ง
เอา ไอเบส
ขายตัวถูกๆ ได้มา200,000แล้วมีได้ 6M มาด้วยนะ ได้ 1M มา6ใบนะทำไมไม่ให้ 6M มาทีเดียวเลยขี้เกียจเปิดนะ มันต้องมานั่งเปิดเดี๋ยว ไปดูก่อน 14T ดีๆ นี่อยากได้เมสซี่บวก5มาเลยยิ่งดี900ล้าน แล้วใครมันบวกติดด้วยเนี่ย
หวังหัวจังวะเลย
จะโหดไปไหนวะ กิดมันมีแล้วไม่ต้อง โค้ดไม่มี อยากได้นอยเออร์ก็ได้โดเมสซี่3ตัวบนเนี่ย3ตัวบนนี้เลยบวก3อย่างต่ำด้วยบวก3 70กว่าล้านท็อป50อ่ะ มันมีประมาณ ใกล้จะได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วนะ
ตอนนี้เปิดเดี๋ยวขอซื้อลัคกี้เปิดเล่นกัน
รอเขาซื้อลัคกี้กันเราจะมาเปิดพร้อมกันนะ
มา
ช่วงนี้ก็เปิดการ์ด 1M ก่อน6ใบนะระหว่างรอ1 ล้าน อ่ะไป
มา
ใจเย็น2ล้านแล้ว อยากมีตังค์สัก100 ล้าน
ใบแรก
มี10 ล้านนี่อดใจไม่ไหว จับบวก5แล้วก็แตกหมดทุกรอบเลย
นี่นะครับเขาเรียกว่าวงจรอุบาท
วงจร ได้ตังค์เกิน10 ล้านเมื่อไหร่เอามาบวก บวกเสร็จแตก แตกเสร็จเสียตังค์ เสียตังค์เสร็จจบชีวิตไม่มีตังค์
แค่นั้นแหละ นี่คือฟีฟ่า3
นี่คือฟีฟ่า3เนี่ย
ขณะนี้ได้กล่อง EC มาหลาย
นะ มา เราจะมาเปิดของล่อๆไปก่อนแล้วกันนะ กล่องม่วงครับพี่เฮ้ยคะปีครับ <laughs> พูดไม่ชัดอีกนะมา
ใจเย็น
กุญแจเต็มเลย มา ปั๊บโอ้โหกุญแจม่วงปี08 50ชิ้นเอามาทำไร
โอ้
10U อันนี้พอได้หน่อย โอ้โหแล้วแคปซูล
ของได้ตั๋วจำลองลีก
เดี๋ยวนะ
สุดยอด
มีอีกอันนึงนะครับเป็นกล่องสีทอง EC จัดไปเปิดทีเดียว2อันเลย มา1ชื่อมาชื่นใจหน่อย ตัวจำลอง1ชื่อบวก5มาไม่หวังมาก
ผมไม่หวังมาก
โอ้โหแต่ละอัน ตัวจำลองเหล็ก มาทำไม
โอ้ตัวจำลองลีกมา2ใบ4ใบแล้ว
เดี๋ยว เราขอจัดกล่องม่วงด้วยแล้วกัน10กล่องไหนๆมันก็มา 10U
ท็อป ได้ท็อป2 EC มาอันหนึ่งเปิดเล่นก่อน
10U จัดไป เหมือนได้รับอะไรด้วยรับไปรับไป เราจะมาเปิดแบบเรื่อยๆตำนานกับ XI ยังไม่เคยแตะ อยากแตะมาก
โอ้เคิร์ส ไม่เคิร์สคูมาตัว4 ล้าน ตาย
การ์ดออกนี่ก็ยังดีนะ top 100 top 10 100,000นะอันแรก มันจะมีของดีออกมาให้สักอันการ์ดอะการ์ดอะ มาแต่การ์ดเงิน ขอการ์ดนักเตะไม่เอาการ์ดเงิน การ์ดนักเตะ match reward มาเลยเฮ้ยเดี๋ยว แหม มีแววนะครับ เฮ้ย100ชื่อมา 10U แต่ไม่ได้เกินล้านก็จบนะ10ชื่อมา10ชื่อมา1คนก็ได้มาอะไรก็ได้นักเตะเอามาให้หมด200ยังดีมี2ใบแล้ว การ์ด เราจะใช้พวกนี้เป็นตัวล่อแล้วการ์ดจำลองลีกมาเยอะจัง match reward อีกแล้ว เหลือ2กล่อง ขอ10ชื่อหน่อยมา1ชื่อก็ได้100,000มาเลยขอ1ชื่อไม่ได้เอา100,000 10ชื่อ10ชื่อหน่อย200ชื่อ200น่าจะได้ของดีเพราะฉะนั้นเราเปิดอันนี้รอบเลย ตำนานออกนี่ฮาเลย ไม่ออก มาเริ่มจาก top 200มีใครแพงๆเมสซี่นะตัวอื่นก็ 50,000 50,000 มา เปิดทีเดียว2ใบเลย โอ้โหแมตเตอร์แซกเกอร์ 40,000 ตัวที่2แลมพาร์ด
โอ้
80,000 มาเพื่อ อะไร
ดวงเลยครับ
นี่คือดวง
นี่ดวง
เดี๋ยว
นี่ดวงใช่ไหม
ขอจัดวงจรชีวิตแป๊บหนึ่งเอาออกไป10ตัวเลยไป ก็เรียงจากล่างขึ้นบน
บอกลอสซี่ เลย
เอาอีกตัว ตัวไหนปิเก้ มา ขอแบบ top บนบนหน่อย top บนบนล่างๆก็ได้นะ
บนบน
เพราะล่างๆมันก็มีของดีกดตรงดาว กดตรงดาวแล้วก็500,000น้อย จะร้องไห้ สรุปว่าเจ๊งนะไอที่เติมไปนี่ มาของจริงอยู่ตรงนี้ ว่าไงครับ
ของจริง
เราจะมาเปิดพร้อมกันนะครับ2คน
มา
มากดเข้าไปแล้วจังหวะนี้
เอ
นี่ บวก6ก็มีโอ้โห มันจะโหดไปไหน
ขอนาฬิกา
เอาไงครับ
เอา
กดตรงดาว1 2 3ใบแรกมา14 ล้านเฮอริเคนโอ้บวก3
อะไรวะเนี่ย โอ้โห5.3 ล้าน
เฮ้ยได้14 ล้านเลย
โอ้โหดวงมันดีว่ะ
เอ้ยเหลืออีกกี่ M มาเติมไป200 4 5 6 7 8 9 10 6M ต่ำๆ มา ใบสุดท้าย กดที่เลข1 1ตัวเลขมา2ตัวเลขจงออก3ตัวเลขต้องมาแล้วเจ้าดิ โอ้อาบูเมยังบวก4อ่ะ14 ล้านอ่ะคุ้มแล้วกัน
บวกห้าเลย
ฮะ
ขึ้นบวกห้าเลยมาแล้วนะ
ขั้นบวกเอ้ยขึ้นบวก5มันก็กลัวแตกนะเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ ตอนนี้ได้รวมๆมา ก็ไม่ต้องรวมๆ20 กว่าล้าน
ไม่ต้องรวม
เอายัดใส่เข้าทีมไปทีมก็ราคาแบบว่านะ เอาทีมเต็มอีก ตัวไหน
เราจะมาเอา3+1แล้วก็4+1
3บวก1แล้ว4บวก1ไอตัวไหนไม่ใช้มัน
ลูกชองลูกชอง
ทำ full team เลเตอร์ไว้นะแต่ก็ไม่ได้ใช้6 ล้านขึ้นไป300 ล้านแล้วทีมดีใจแป๊บ
300 ล้าน
300 ล้านเพื่อนก็ไปเท่าไหร่กันแล้วไม่รู้ บวก3 7 ล้าน นี่คนเปิดได้เยอะใช่ไหมถึงเอามาขายเนี่ย เฮลิเคนก็12 ล้าน เราจะขายที่ว่า เราจะไม่ใช้นะครับเราจะขาย
โอ้ว้า
ดูกันโอ้โหความเร็ว speed ต้น91ความเร็ว93มันก็ เฮลิเคนเดี๋ยวขายเลยขายเลยไม่เอา
ขายเลย
เอาตังค์ก่อนในวันนี้ ขายต่ำๆ16 ล้านแล้วกันอย่างต่ำมันจะมีใครซื้อ อาบูเมยัง อามูเม่
เอาพรุ่งนี้
บ๊ายบายอาบู ไว้เจอกันปีหน้า
ปีหน้าเลยนะ
เราขายราคาแพงๆบ๊ายบายไปแล้ว
โอเค
เรียบร้อย
นี่คือดวง
เรียบร้อย เกลี้ยง
กูได้แค่นี้เลย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเจอพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอ เราจะมี
ถ้าขายไปใช่ไหม มันจะได้กลับมาเท่าไหร่วะหักไปเนี่ย
หัก
หักแล้วเนี่ยจะได้10 ล้านได้ไหม10 กับ 10 20 ล้าน จองตั๋วนักเตะเลย แป๊บหนึ่ง จองนักเตะแป๊บ เอา 14 ทีเมสซี่ตัวเท่าไหร่38 ล้าน โด64ไอ้นี่ไม่ต้องหวังเลย
เราจะบวก3มอคอดกันอีกรอบ
เนมา
หลังจากบวก3รอบไป10 รอบ เราจะมาบวก3อีกครั้งในวันนี้
เอ้ย EC ดีกว่าเรียนนี้10 ยู ยุโรปอเมริกาใต้เมสซี่ตัว15 ล้าน
เราจะเอา 2บวก 1
มันถูกไปไหน
นะครับ
เมสซี่เดี๋ยว
ทันเฟอร์เลยครับจังหวะนี้
ถ้าว่าเมสซี่นี่ เวล18ใช่ไหมแล้วถ้านี้เวล18ตัวไหนจะโหดกว่า
ทานบอก
RW อ่ะ103เท่ากันด้วย
ชื่อเต็มคืออะไรวะเดี๋ยว
ความเร็ว คล่องตัวโอ้โห15เหนือกว่าเยอะ มั้ง เหนือกว่าอยู่นิดนึง เท่าๆกันแหละแต่มันเหนือกว่าแล้วกัน
โห
โด
วอลคอต วางขายกันเพียบ
เดบรอยเนมา23 ล้าน ความเร็วก็ใช่ย่อย
มา
มา ก็นะครับ
เราจะ
จบไปแล้วสำหรับ วันนี้นะครับ ก็ เป็นว่าไว้เจอกันใหม่ part หน้าว่าผมจะมาทำอะไรเกี่ยวกับฟีฟ่าหรือไม่ก็เกมอื่นๆนะที่ผมเล่นๆนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย
And I